ที่โรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูว์ดุสิตนะคะ เราจะ follow หลักสูตรอังกฤษ เพราะฉะนั้นเนี่ยพัฒนาการใน Early Year Foundation Stage จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เจ็ด ด้านด้วยกันนะคะ อย่างด้านแรกก็คือ Communication and Languages ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ภาษาในการสื่อสาร อย่างในเด็กเล็กเนี่ยเขาจะสามารถที่จะฟังคำสั่ง แล้วก็เข้าใจว่าคุณครูเนี่ยพูดถึงอะไร และสามารถโต้ตอบกลับไปได้นะคะ ด้านที่ สอง ก็คือจะเป็น physical development ตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งพัฒนาการออกเป็นทั้งหมด สอง ด้านด้วยกัน ก็คือจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ซึ่งที่โรงเรียนเราอะค่ะจะมี including อยู่ใน timetable เลยก็คือเป็น พี อี หรือว่า physical education นะคะ ก็คือหรือว่าว่าง่ายๆก็คือพละศึกษา แล้วก็มีว่ายน้ำอยู่ในทุกๆสัปดาห์นะคะ แล้วก็ด้านที่สามเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว personal social แล้วก็ emotional development ตรงนี้ก็จะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับทักษะทางด้านสังคม อย่างเช่นเด็กๆฝึกในเรื่องของการรอคอย การเข้าแถว การ take turn ในการเล่นของเล่นต่างๆนะคะ ด้านที่ สี่ จะเป็นเกี่ยวกับ literacy อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับรู้การเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับภาษา อย่างเช่นว่าน้องๆคุณครูเล่านิทานให้ฟังเขาจะรู้แล้วว่า อ๋อคำบรรยายข้างล่างเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะ ซึ่งเด็กๆก็จะเริ่มเข้าใจว่าการอ่านการเขียนเนี่ยมันมีตัวอักษรต่างๆ เป็นตัวชี้นำซึ่งตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นเน้นในเรื่องเกี่ยวกับ literacy นะคะ แล้วก็ด้านต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของ mathematics การเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบลักษณะสิ่งของเล็กกลางใหญ่ อันนี้ก็คือจะอยู่ในหมวดหมู่ของคณิตศาสตร์ หรือว่าในเรื่องเกี่ยวกับ ทู ดี shape เอ่อ ทรี ดี shape ต่างๆ ก็จะอยู่ในหัวข้อทางด้านนี้ แล้วก็พอโตขึ้นไปอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการชั่งตวงวัด การเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับหน่วยเรื่องเงินต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของอีกอันนึงก็คือจะเป็น understanding the world เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายของฉัน เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ ซึ่งจะอยู่ในหมวดหมู่นี้ว่าง่ายๆก็คือเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ การโลกต่างๆ สิ่งที่ เกี่ยวข้องกับตัวน้องๆนะคะ แล้วก็ด้านสุดท้ายจะเป็นในส่วนของตัว expressive art and design ตรงนี้ค่ะ จะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับ creative ในเด็กเล็กๆเนี่ยในห้องเรียนทุกห้องเราจะมีมุมที่เป็นมุม art and craft ไม่ว่าจะเป็นการทำ junk model ซึ่งจะช่วยสร้างเสริมให้น้องเนี่ยได้มีการ creative thinking ว่า เอ๊ะ วันนี้เขาจะสร้างอะไร โดยที่เวลาที่ผู้ปกครองมาเยี่ยมชมโรงเรียนนะคะ จะเห็นได้จากผลงานต่างๆเนี่ยของที่โรงเรียนจะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับน้องแต่ละคนเลยค่ะ